แฉ เขมรสร้างภาพไล่เรือไทย แต่เจ้าของเป็นพวกเดียวกัน เรือเจตธนาบดี 6 ที่สื่อกัมพูชาอ้างว่า กองทัพเรือเขมรเข้าขับไล่นั้น ความจริงคือละครตบตาประชาชน เจ้าของเรือชื่อ CHAKKRISS CHANPEN เป็นคนไทยที่มีสัญชาติกัมพูชา จากเอกสารทางราชการของกัมพูชา ออกโดยรัฐบาลเอง ระบุชัดว่า ชื่อ CHAKKRISS CHANPEN มีหนังสือเดินทางกัมพูชาเลขที่ AC4720-- ที่อยู่ในประเทศไทย ซอยถนนจันทน์ 16 แยก 4 เขตสาทร กรุงเทพ ข้อมูลวงในระบุว่า เขาสนิทกับคนในรัฐบาลชุดฮุนเซน และมีธุรกิจเรือบรรทุกน้ำมันทั้งหมด 6 ลำ คือเจตธนบดี 1-6 เรือเหล่านี้ซื้อน้ำมันมาจากไทยโดยตรง แล้วนำไปขายที่เขมร แต่เมื่อ CSI LA เปิดโปงว่าเรือไทยจอดหน้าท่าสีหนุ กัมพูชากลับแกล้งสร้างภาพ ไล่เรือออกจากน่านน้ำเพื่อเอาหน้าว่ารักษาอธิปไตย ทั้งที่น้ำมันกว่า 70-80% ของกัมพูชาต้องพึ่งไทย และเจ้าของเรือก็เป็นพวกเดียวกันกับรัฐบาลฮุนเซน นี่แหละสองมาตรฐานของระบอบเขมร ปากบอกว่าตัดสัมพันธ์ไทย แต่หลังบ้านยังซื้อน้ำมันจากไทย และเอาคนไทยมาเป็นนอมินี ฝากแชร์ให้ถึงคนเขมรให้ตาสว่าง ว่ากำลังถูกหลอกใช้เพื่อผลประโยชน์ของคนไม่กี่ตระกูล